ผมหกล้อตีนดงครับ สายลั่น วันนี้รับแมคโครครับวันนี้ อาสานำทางรถแมคโครมาครับ เดินมารับแมคโครครับ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมามาดูแมคโครตอนลงครับ ตอนขึ้นผมถ่ายคลิปไปแล้วนะ แต่ว่ามัน คลิปมันตัดไปครับก็ขออภัยในที่นี้ เราไปดูรถแมคโครก่อนเป็นอะไร ไป ไปกันเลย ฟังเสียงดูครับพี่หลงเรา ของเราเนี่ย อาจจะสั่นๆครับเพราะเดินอยู่ เนี่ยถนนใหม่แค่ไหนครับ เดี๋ยวเทได้สองอาทิตย์ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเรามารอดูครับ ไม่ต้องพูด
ถ่ายพี่อะไร
มาลง เทรลเลอร์ครับ ดูฝีมือเดี๋ยวผมต้อง ยัดยางครับ ผู้ช่วย โอเค เดี๋ยวต้องรอยัดยางครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานี่ ผู้ช่วยเราครับ เนี่ยครับมือใหม่หัดขับ ไอ้เจ้าพูจะมาฝึกรถครับ โอ้ยุบบวบ ไปไปไว้ข้างหน้าไปข้างหน้า เฮ้ยโอ้โห ของดีว่ะ ฮะ ยัดเลยว่ะ มะม่วงมันร่วง ข้างหน้า อีกอีกอีก อีก อีกอีก พอ ถนนมันใหม่ครับมันใหม่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ เฮ้ยยางออกดิพีท เอฟถึงที่หมาย โหเร่งเครื่องหน่อยดิ มาครับ จะมาปักเอ่อมากดเข็มครับพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง อำลากับ อ่า ร้อยสามสิบซีซีครับ รุ่นหก เดี๋ยวรอจอดก่อนครับ อยากจะให้คลิปมันยาวๆครับ คนดูจะได้ไม่เบื่อโอ๊ยสั้นต้องเปลี่ยนคลิปเยอะโอ๊ยยาว อยากจะให้มันพอดีอะครับพี่น้องครับ โอเคครับ จากนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ เรื่องกดติดตามครับเพราะ ตีดงสายลั่นครับจากนี้ก็ลากันเลยครับสวัสดีครับ เอาเอาเอาซะเอาซะพี่ โอ้ยนิ้วนิ้วพลาดครับโทษโทษที มันไม่มีขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับอย่าลืมกดติดตามรอตีนกสายลั่นนะครับคราวนี้ก็ลากันเลยนะครับสวัสดีครับ